เอ๊ะ อิศริยา ยอมไปก่อนถูกเชิญออก เปลี่ยนอาชีพเลิกเป็นนางเอก เป็นอดีตนางเอกชื่อดังที่ตอนนี้ผันตัวมาทำงานเบื้องหลัง สาวเอ๊ะ อิศริยาที่ทั้งสวยและเก่ง ล่าสุดมาเปิดใจผ่านทางรายการ ตอนนี้อยู่วงการมา 22 ปีแล้ว ตอนที่เข้าวงการคือไปเจอพี่อุ๊บวิริยะ เชื่อไหมว่าเอ๊ะเด็กมาก อายุ 15 ปี และเราไม่ได้คิดว่าเราจะมีแวว ซึ่งอย่างแรกเราถ่ายหนังสือ และอย่างที่สองคือมิสมอเตอร์โชว์ พอเข้าวงการปุ๊บ โรงเรียนเชิญออกเลย อันนั้นเราโทษโรงเรียนไม่ได้ เพราะว่าเราก็คิดอะไรไม่รอบคอบ คือตอนนั้นเอ๊ะมีแต่เรียน แล้วแม่ก็บอกว่ามันไม่ได้นะ เราตั้งใจเรียนเกินไป แม่อยากให้เรามีชีวิตที่กว้างกว่านั้น เราก็คิดว่างั้นถ่ายแบบเล็กๆ น้อยๆ มันไม่น่าจะอะไรนะ แต่โรงเรียนเขาก็รู้ เราไม่คิดว่าจะได้ แต่ก็ดันได้ เราก็ต้องออก เพราะว่าถ้าเราไม่ออกก็จะถูกเชิญออก จริงๆมันก็เป็นกฎ แล้วทำไมต้องถูกเชิญล่ะ ก็เขาห้ามเป็นดารา ห้ามมาทำอะไรสักอย่าง ตอนนั้นความรู้สึกก็อึ้งไปเลยค่ะ แต่โชคดีนะที่เราสอบเทียบได้ ก็เข้ามาในวงการก็โดนต่อว่าเลย คือเอ๊ะจะโดนมากก็คือเรื่องสีผิว บางคนก็จะบูลลี่ฝังใจของเอ๊ะ แบบว่ามันไม่ใช่บูลลี่อะ มันไม่ได้ฝังเป็นปม แต่เอ๊ะอยู่ตรงนี้เอ๊ะเข้าใจนะว่าทุกคนก็ต้องมีการแสดงความเห็น ว่าเรามันเป็นนางเอก คนก็ต้องมีความคาดหวัง และพอเราไม่เป็นอย่างที่เขาหวัง เขาก็แสดงความเห็นปกติ แล้วทำไมอยู่ดีๆถึงมาเป็นผู้จัดงั้นล่ะคะ มันเป็นความฝันอยู่แล้ว ตอนเด็กๆเอ๊ะไม่ได้มีแววเป็นดารา แต่สิ่งที่เอ๊ะพอจะมีแววได้ก็คือเรื่องเรียน และมันก็เป็นเรื่องที่ทำให้เราภูมิใจนะ เราคิดว่าเราต้องเป็นด็อกเตอร์ก่อนอายุ 40 มันเป็นความฝัน และเราก็คิดว่าถ้าเราเล่นละครไม่มีทางที่เราจะเรียนปริญญาเอกได้ เราก็เลยวางแผนเลิกเล่นละครประมาณ 15 ปี มันถือว่าเป็นกำไรสุดๆ แต่สิ่งหนึ่งที่เราไม่ได้ทำก็คือเรียนต่อ ก็เลยวางแผนที่จะมาเป็นผู้จัด เพื่อที่เรามีเวลาในการมาเรียน อันนี้จริงหรือเปล่า ได้ข่าวว่าเอ๊ะร้องไห้กลางกอง ไม่จริงนะ เอ๊ะไม่เคยร้องไห้เลย เอ๊ะคิดว่าถ้าเราเป็นผู้จัด เราเป็นความฝันและเป็นกำลังใจของคนทำงานทั้งกอง ถ้าอยู่ดีๆเราร้องไห้ทุกคนก็คงใจฝ่อหมด มันไม่ได้ ถ้าเอ๊ะอยู่ที่กองต่อให้เครียดยังไง เอ๊ะจะไม่ร้องไห้ แต่ถ้าไปร้องก็จะไปร้องกับแม่ ที่ผ่านมา บางคนคิดว่าเอ๊ะบอกไม่มีแฟนเพราะเป็นดารา เอ๊ะอายุขนาดนี้แล้วจะมีไม่ใช่เรื่องแปลก เพียงแต่ว่าเอ๊ะก็ไม่มีตั้งแต่เกิดเลย คือก่อนเข้าวงการชีวิตจะมีแต่เรียน และพอเข้ามา 15 ปี ชีวิตก็โฟกัสแค่2เรื่อง คือเรียนและทำงาน พออยู่แค่ตรงนั้นเราก็มีความสุข เราไม่มีแฟนก็ได้